โคมติดเพดาน LED Icon L ศูนย์ สอง ควบคุมการทำงานด้วยรีโมท ขนาดโคม สี่สิบสอง วัตต์ ปรับหรี่แสงได้ เปลี่ยนสีได้ และมี สาม สีในโคมเดียวครับ รูปทรงสวยงามช่วยลดแสงแยงตา หากรีโมทไม่สามารถสั่งการได้ ให้ปิดสวิตช์โคมไฟและเปิดใหม่ จากนั้นกดปุ่ม Set Up ภายใน สาม วินาทีครับ และสำหรับปุ่มตัว K นะครับ เป็นปุ่มที่สามารถเปลี่ยนอุณหภูมิของแสงได้ครับ จะให้เป็น Warm White Cool White หรือ Daylight ก็ได้ครับ สามารถตั้งเวลาปิดได้นะครับ ตั้งแต่ สาม นาที ห้า นาที และ สิบ นาทีครับคุณสามารถเพิ่มหรือลดอุณหภูมิของแสงได้ที่ปุ่มเล็กๆปุ่มนี้นะครับ เริ่มตั้งแต่ที่ สามพัน เคลวิน ไปจนถึง หกพันห้าร้อย เคลวิน หรือจะเพิ่มหรือลดความสว่างของโคมไฟก็ได้เช่นกันนะครับ และสำหรับโหมดกลางคืนนะครับ โคมจะสว่างลดลงเหลือ สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ สามารถเพิ่มความสว่างให้สูงสุดโดยการกดปุ่มนี้แค่ครั้งเดียวครับโคมติดเพดาน LED Icon L ศูนย์ สอง หาซื้อได้แล้ววันนี้ที่ห้างสรรพสินค้าชั้นนำและร้านค้าตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศ